นวปุราณวรรคที่ 5 1. กรรมสูตร ว่าด้วยกรรมเก่าและกรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงกรรมใหม่และกรรมเก่า ความดับแห่งกรรม และปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งกรรม ท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี ภิกษุทั้งหลาย ก็กรรมเก่าเป็นไฉน จักษุอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้ว สำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาเป็นต้น ลิ้นอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว สำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาเป็นต้น ใจ อันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่ากรรมเก่า ภิกษุทั้งหลาย ก็กรรมใหม่เป็นไฉน กรรมที่บุคคลทำด้วยกาย วาจา ใจในบัดนี้ นี้เราเรียกว่า กรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับแห่งกรรมเป็นไฉน นิโรธะที่ถูกต้องวิมุตติ เพราะความดับแห่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นี้เราเรียกว่า ความดับแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นไฉน อริยมรรคมีองค์8ประการคือ สัมมาทิฏฐิ1 สัมมาสังกัปปะ1 สัมมาวาจา1 สัมมากัมมันตะ1 สัมมาอาชีวะ1 สัมมาวายามะ1 สัมมาสติ1 สัมมาสมาธิ1 ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย กรรมเก่า กรรมใหม่ ความดับแห่งกรรม และปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งกรรม เราได้แสดงแล้วแก่ท่านทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล กิจใดแลอันเราผู้ศาสดา ผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์แก่สาวกทั้งหลาย พึงทำ กิจนั้นเราทำแล้ว เพราะอาศัยความอนุเคราะห์ ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่างเปล่า เธอทั้งหลายจงพยายาม อย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนใจในภายหลัง นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลาย กรรมสูตรที่ 1 จบ